สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเจอกันกับป้าปุ๋ยอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำดอกเก่า ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำไม่เสร็จกันเนาะ เพราะว่ามันดอกใหญ่ค่ะ มันก็เลยทำไม่เสร็จ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่เริ่มเนาะ เริ่มของแถวใหม่แถวถัดไป เพื่อนๆ ถ้าเกิด เพื่อนๆไม่เข้าใจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนคลิปนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าป้าปุ๋ยถักต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เพราะว่ามันถักไม่เสร็จ ก็จะเอาโซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะทำมุมนะคะ ทำมุม ก็โซ่สามเหมือนเดิมค่ะ ได้โซ่สามเสร็จเราก็จะมาลงตรงนี้นะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มเนาะ ตรงนี้ค่ะ ได้โซ่สามตรงนี้แล้ว เราก็จะมาเอาตรงนี้โซ่ห้านะคะ ตรงนี้โซ่ห้าค่ะ อย่าลืมตรงนี้โซ่สาม ตรงนี้โซ่ห้านะคะ พอเราได้โซ่ห้าเราก็มาลงตรงช่องนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเอาโซ่สามนะคะ ไม่ได้โซ่ห้าเหมือนช่องนี้แล้วเนาะ อันนี้โซ่ห้า นอกนั้นก็สามหมดนะคะ อย่าลืมนะคะ โซ่ห้าเนาะ พอเราจบตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาเอาโซ่ห้า อันนี้เราก็ได้สองแล้วสาม ห้า เนี่ยค่ะ ก็มาลงตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะช่องใหญ่กว่ากัน ระหว่างโซ่สามกับโซ่ห้าเนาะ แล้วก็มาเอาโซ่สาม ก็จะได้มุมนี้ อย่าลืมโซ่ห้านะคะ ตรงนี้ อันนี้โซ่สาม อันนี้โซ่ห้านะคะ ต่อไปก็โซ่สามเหมือนเดิม ลงตรงช่องนี้ โซ่5ค่ะ แล้วก็โซ่3เนี่ยค่ะเราก็เริ่มต้นเหมือนเดิม เราก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้โซ่5อันนี้โซ่3อย่าลืมนะคะโซ่3ตรงนี้ก็โซ่5เนาะ เนี่ยค่ะมันจะได้ช่องใหญ่กว่ากัน ค่ะเราก็มาทำโซ่3เหมือนเดิมนะคะเราได้มุมแล้วเนาะ เราก็มาลงตรงนี้ค่ะ โซ่3เราก็มาลงตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะมาทำ10หลักเหมือนเดิมนะคะ ค่ะพอเราได้10หลักตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะไม่ทำโซ่นะคะ เราจะไม่ลงตรงช่องนี้เนาะเราจะข้าม ไปอีกช่องต่อไปค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลงช่องนี้ต้องข้ามไปช่องนี้ไม่งั้นมันก็จะผิดนะคะ ถ้าเราทำผิดมันก็จะผิดหมดเลยมันก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำโซ่3ลงตรงช่องนี้เหมือนเดิมไม่พันหัวเข็มนะคะ ลงตรงช่องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะทั้งหมดมันก็จะได้4ช่องนะคะ1 2 3 4เนาะ แล้วเราก็จะ พันหัวเข็ม ข้ามช่องนี้มาลงตรงนี้ค่ะ เพื่อจะทำ10หลักเหมือนเดิมเนาะ พอได้10หลักเสร็จเราก็มาลงตรงช่องนี้นะคะ ก็ทำโซ่3ก็ทำตรงมุมตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็ม ก็มาลงตรงนี้เพื่อจะทำ10หลักเหมือนเดิมนะคะ พอ10หลักเสร็จ เราก็จะข้ามช่องนี้ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็มาลงช่องนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละมุมของเหลี่ยมตรงนี้มันก็จะเริ่มเหมือนดอกนี้ค่ะ แต่มันก็จะได้2ดอกนะคะ ช่วงนี้ มุมนี้กับมุมนี้เนาะ เหมือนดอกนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ รอบนี้ก็จะจบแล้วนะคะ ก็จบที่เดิมค่ะ มุมตรงนี้เหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลงตรง หลักนี้เนาะ นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงมุมก็ทำเหมือนเดิมเนาะ โซ่4ก็ลงตรงนี้เหมือนเดิม อะไรตรงนี้เสร็จเราก็ทำโซ่3เหมือนเดิมค่ะ ก็ลงตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม มาลงตรงช่องนี้ค่ะ หลักแรกเนาะ มาลงหลักแรกเลย ทำเสร็จเราก็ทำโซ่1เพื่อจะได้ความห่างของแต่ละหลัก ก็มาลงหลักถัดไปนะคะ โซ่1ก็มาลงหลักถัดไปค่ะ หลักนี้เนาะ หลักนี้ค่ะ ก็จะทำให้ได้ครบทั้ง10หลักเลยนะคะ อย่าลืมโซ่1นะคะ เพื่อจะได้ความห่างแบบนี้เนาะ ความห่างแบบนี้ค่ะ พอเราได้10หลักเสร็จแล้ว เราก็จะข้ามช่องนี้เหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ มาช่องนี้เนาะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาทำโซ่3 เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เป็นช่องเดียวแล้วนะคะ ทีนี้ จาก3ช่องมาเป็นช่องเดียว แล้วเราก็มาพันหัวเข็ม ข้ามช่องนี้เหมือนเดิมมาลงตรงหลักแรกเลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่1เพื่อจะได้10หลักเหมือนเดิมนะคะ ไม่ลงตรงนี้นะคะ ข้ามมาช่องนี้เนาะ ก็โซ่3ค่ะ ลงช่องนี้ ก็พันหัวเข็มข้ามช่องนี้มาอีก ก็มาลงตรงหลักแรก ตรง10หลักนี้ค่ะ หลักแรกเนาะ นี่ก็ได้ครบ10หลักแล้ว เราก็ไม่ต้องพันหัวเข็มมาลงตรงช่องนี้ อันนี้จะเป็นมุมของ เหลี่ยมแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ถักโซ่3ก็มาลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เอา4หลักเนาะ มุมเสร็จแล้วนะคะ ก็โซ่3เหมือนเดิม มาลงตรงนี้ไม่ต้องพันหัวเข็มนะ เสร็จก็พันหัวเข็มมาลงตรงหลักแรกหลักนี้ค่ะ หลักนี้เนาะ ก็โซ่1เหมือนเดิม ทำ10หลักเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้10หลักเหมือนเดิม ค่ะ รอบนี้ก็มาจบตรงที่เดิมนะคะ จบแล้วนะคะ รอบนี้ ที่เดิมค่ะ แล้วเราก็จะเริ่ม แถวใหม่ต่อไปนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายของดอกแล้วนะคะ ในการทำดอกเนาะแล้วก็โซ่สี่เหมือนเดิม ก็จะทำหลักตรงมุมเหมือนเดิมค่ะ โซ่สามเสร็จ ตรงมุมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะโซ่สามเสร็จ เราก็มาลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ นะ เราก็มาลงตรงนี้นะคะพันหัวเข็มมาลงตรงนี้ ก็ถอดออกไม่ต้องถอดออกหมดนะคะ ก็ให้เหลือไว้อย่างนี้ค่ะ ก็ถักโซ่สองมาลงตรงนี้เหมือนเดิม เห็นไหมคะพอเราได้9หลักเสร็จเราก็ มาลงตรงนี้นะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะมาลงตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็พันหัวเข็ม ไม่ต้องถักโซ่นะคะมาลงตรงช่องนี้เหมือนเดิม ก็ทำอีก9หลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาทำโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ ก็มาลงช่องถัดไป ถอดออกครั้งเดียวนะคะ นะคะมันจะได้แบบนี้แล้วเราก็มาถอดออกครั้งเดียว โซ่สอง ก็มาลงตรงนี้เหมือนเดิม มาลงตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดก็จะได้9หลักแล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9ก็มาลงตรงนี้ก็โซ่3ก็ทำมุมเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเนาะ ค่ะแถวนี้ก็จบแล้วนะคะ ค่ะแถวต่อไปก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ แถวต่อไปนี้ก็จะถักโซ่ ธรรมดาค่ะ แค่โซ่นะคะ แต่ต้องทำมุมก่อนนะคะ ก็ทำ4หลักเหมือนเดิม ก็ทำมุมเสร็จ แล้วก็จะมาทำโซ่3โซ่3นะคะ ก็จะมาลงตรงช่องนี้ เห็นไหมคะ ตรงช่องนี้เนาะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็โซ่3เหมือนเดิม ก็ถักไปจนรอบค่ะ โซ่3ถักไปจนรอบเลยเนาะ เดี๋ยวป้าปุ๋ยจะให้ดูอันหนึ่งนะคะ ตรงนี้ป้าปุ๋ยทำผิดนะ ป้าปุ๋ยลืมลงตรงนี้ค่ะ แถวนี้ ที่จริงต้องมาลงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำผิดมันก็จะเปลี่ยนไปเลย ที่จริงแถวนี้ แถวนี้นะคะ เนี่ย แถวเนี้ย ที่จริงตรงนี้ป้าปุ๋ยต้องมาลงตรงนี้ค่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้ป้าปุ๋ยไม่ได้ลง ป้าปุ๋ยไม่ได้ดู คือถ้าเกิดเราไม่ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือเราทำผิดนะคะ ที่จริงมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอด นี่ตั้งแต่นี่มามันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมคะ พอมาถึงตรงนี้ถ้าเราทำผิด มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือเราทำผิดนะคะ แต่ป้าปุ๋ยจะไม่แก้ เพราะว่าป้าปุ๋ยจะให้เพื่อนๆดูว่าการที่เราทำผิดว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมคะ เนี่ยนะทำผิด <laughs> ก็ปล่อยไปค่ะ เราก็จะมาทำโซ่ให้รอบเลยนะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ แถวนี้เป็นอันเสร็จสิ้นดอกนี้นะคะ ดอกนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกนี้จะทำได้2คลิปเนาะ เพราะว่าดอกมันจะใหญ่ค่ะ กลัวเพื่อนๆดูแล้วจะไม่เข้าใจเนาะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะทำเป็นแล้วค่ะ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นมันก็จะดูยากหน่อยนึงนะคะ ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าปุ๋ยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่มี FC ป้าปุ๋ยก็คงจะเหงาเนาะ ก็มาติดตามกันเยอะๆนะคะ ให้กำลังใจป้าปุ๋ยกันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ รอติดตามชมนะคะ FC ทุกท่าน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ